ครับ สวัสดีครับนี่ผมจะมานำเสนอเรื่อง พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา สาขาวิชาต่างๆของสถาบันเทคโนโลยี การเกษตรแม่โจ้เชียงใหม่ครั้งที่2 ณ สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้วันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2522 บัณฑิตทั้งหลาย คงจะได้ออกไปปฏิบัติงาน ในสังกัดหน่วยงานต่างๆและเมื่อได้ปฏิบัติงานคงจะพบว่า งานของหน่วยงานเหล่านั้น หลายๆส่วนมัก จะซ้ำและซ้อนกันอยู่ ก่อให้เกิดความล่าช้าหรือ ขลุกขลักขัดแย้งทำให้ เสียประโยชน์ไป ได้มากมาย ฉะนั้นเมื่อทราบอยู่แล้วว่าจะประสบ เหตุการณ์เช่นนี้ แต่ละคน จึงควรต้องถือเป็นหน้าที่ ที่จะต้องแก้ไขคือร่วมใจร่วมมือกัน เปลี่ยนการซ้ำซ้อนนั้น เสียใหม่ให้เป็นการประสานและร่วมมือ เพราะเท่าที่สังเกตและพิจารณา แล้วเห็นว่าถ้าได้พยายามปรับปรุง แก้ไขงานที่ซ้ำซ้อนกัน ให้ประสานกันแล้ว จะช่วยงานของ ทุกฝ่ายดำเนินก้าวหน้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรวดเร็วมาก การที่จะ ให้งานประสานกันนั้นมีหลักสำคัญอยู่ว่า ทุกฝ่ายจะต้องไม่แบ่งแยกกันไม่แย่งประโยชน์ ไม่แย่งความชอบกันแต่ละฝ่าย แต่ละคนต้องทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ มุ่งหวัง ผลสำเร็จในงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น ความบริสุทธิ์ใจและมุ่งมั่นอันเที่ยงตรงเป็น อย่างเดียวกันนั้น จะทำให้เข้าใจกันได้ผู้ใดมีหน้าที่และความสามารถ อย่างไรก็จะทำตามหน้าที่และความสามารถอย่างนั้น ให้ประสานสอดคล้อง กันได้โดยอัตโนมัติความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จ ก็จะบังเกิดตามมาในโอกาสนี้จึงใคร่ขอให้บัณฑิต ตั้งความเพียรพยายามที่จะนำเอาความรู้ความสามารถ และ เข้าใจอันกระจ่างในประโยชน์ และความเจริญของชาติบ้านเมือง ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความซ้ำซ้อนในการงานให้กลับมา ความประสานร่วมมือกันได้อย่างผลอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ